ของหากินยาก ไอ้ที่มันไต่ๆนี่มันกินได้อยู่นะ
ได้
ว้า เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เด้อสิพามา แหย่ไข่มดแดงค่ะ ทางเข้าบ้านเจ้าของอะค่ะ ทางซอยเข้าบ้าน มาลุ้นมา ลุ้นแหย่ไข่มดแดงนำกันเด้อค่ะ สิหมานบ่ แหย่ไข่มดแดงเด้อมีบ่น้อ
ไอ้ฮักกัน ไปบ่คือดอก
น่ะห้างอยู่ต้นหว้ามันห้างใหญ่อยู่เด้
ฮะ
อยู่ต้นหว้านี่
เออเบิ่งอยู่ไล่ดอก โอ้ยบ่มีดอกเป็นแม่ตัวนี้
เป็นแม่เป็นแม่มาได้จักเครื่องเดือนแล้วเด้
พ่อบ่ได้เฮ็ดได้จอนดอกเราเราสุกมาหา
แต่ลังห้างลังห้างมันกับเป็นไข่อยู่
มื้อนั้นเห็นยายจอนเราสุกมาดอกก็เลยคิดว่าเออกูสิลองหาเบิ่งก็น่าพอดี เก็บผักขี้เหล็กมันพอก็เลย
โอ้อยู่เอ่อป้ากฐินน่ะลงไว้ทางใต้เด้ห้างหลายหลาย
เลย
ทั้งพุ่นทั้งกอมาดำ
เขาบ่คุ้นเขาก็บ่ค่อยกล้าไปต้นเลย
ไปได้
นี่ดีจะออกแม่เนี่ย
น้ำต้นหมกม่วงน้ำต้นกฐินนะลง แต่มันเห็นสีอยู่สูงแน่ถอนละ ของหากินยากของ หากินสูงตัวน นี่ ขอยไปแย่อยู่หน้ามือหนึ่ง <laughs> ขอยบอกบ่เอาหอดไข่มดแดง <laughs> มันกัดมือ
อ้าวมันสิได้กินหันบ่คน
<laughs> บ่ได้กินก็บ่กินเนาะข่อยว่า
เขาซื้อเขากินก็บ่บ่อยากกล้าซื้อมันแพง
มันแพงนี่ละ
แล้วก็สมกับหายากอยู่ดอก
เออ โอ้ อาหารสั่นสูง ไอ้อันนี้คือไข่ใหญ่อยู่เห็นว่าอันไหนอันไหนที่มี เกี่ยขาวๆไข่มันสิใหญ่อยู่
สมคนทั้งไตที่ละ
เออ แท้หัน
เป็นแม่เพิ่นแล้ว
มดแดงสีแลนเขาห้าง <laughs> เห็นแม่เป่งแล้วมันอืมมันคือแมงมันเนาะ เอามันจะบ่ไตหนีบ่
หนีอยู่ แต่ทางนี้มันหนีอยู่
มันจะไปไหนกัน
ไปบ่ทันได้สอยดอกเพิ่งจะมา ใส่
อืม ของหากินยาก ไอ้ที่มันไต่ๆนี่มันกินได้อยู่นะ
ได้ มาสิบ่ได้
ว้ายนั่นน่ะไต่ไปหาขากางเกงเจ้าก้อนเหรอ อืม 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 ทำไมมันไม่เอามันเนี่ยนั่นน่ะมันไปแล้วน่ะ เอามันกลับมาไหม
ได้แต่มันจับท่อตัวบมันก็ค่ะ
อืม ปีกมันน่ะฮัน
ก็แล้วแต่ผู้ที่เอาออกบ่ออก
ว่าจะกินเป็นแต่ไข่แล้วขอคิดว่ามันอาจกินบ่ได้ โอ้ย
นี่ล่ะบ่สู้ก็เพราะอังสิล่ะ
เออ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 กินหัวเหรอ
หาอยาก
<laughs> ทางไผทางมันเด้อวะดิ
เรียน ต่างคนต่างไป
<laughs> ลงไปไต่ก็แต่บ่ถึงเด้อหัน
โอ้ยเดี๋ยวเอาแค่ห้าง
บ่ลงซ้ำบ่มี
อันนี้มันยาวโพด แต่กี้คือบ่เห็นว่ะมาเห็นอีตอนมันแก่บ่เถอะแม่
บ้าละมั้งมันเป็นมานี่โดนแล้ว
บ่ได้แนมไปหาไปหาแต่ข้างนอก บ่ได้คิดว่าจะมีเนาะน้ำมันนี่
บื้อ
มันเป็นหอดอันนั้นต้น
เอาห้างที่มีเหยื่อไหมล่ะ
มันมันดำ
เอาห้างที่มีเหยื่อ อืม หด
ไข่เข่า
ไข่ข้าวสารยังบ่อันนี้นั่นนั่นห้างที่มีเหยื่อขาวๆน่ะมันมีอยู่
บ่แม่นไข่ใหญ่ไข่ข้าวสาร
ข้าวสารตั้งมัน
ว่ามันบ่สูงปานใดขอไม้มาสั้นๆหนึ่ง
มันบ่สูงแล้วอยู่ทางถนนน่ะแต่พอลงไปทางลุ่มมันบ่ถึงที่ล่ะ นั่นดีห้างน่ะห้างใบแห้ง
บ่มีหั่งแก่แล้ว
มันแม่นบ่ล่ะ
แก่คิดว่ามีแต่แก่
นั่นน่ะแต่โคบๆอยู่น่ะ ไว้ล่ะไว้ล่ะ นี่นี่ห้างนี่คือๆอยู่ โอ้นั่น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  อืม โอ้ยงาไต่กับของเฮียทิมเบิด มันข้างาไต่น่ะไข่มันหล่นเบิดเลย นั่นน่ะนั่นนะ <laughs> ยังบ่เบิดได้น่ะหมวย เออ ไข่ใหญ่ๆหล่นเปะๆๆลงอยู่
หัวเต็งหัวที่ห้า
ห่างกระซ้ำเท่าหัวซื้อมายี่สิบบาทนึง
มันเฮียสันแล้วปากขวดมันบ่ได้เต็มที่
อืม มันไปขัดใบใหม่ไว้มันจ่อมลง ดีนะมันบ่ไตไปน้ำไม้ไผ่ โอ้น่ะห้างหนึ่งห้างเทิงพุ่นน่ะสิเหยื่อเต็มๆใหม่ๆ แต่ว่าใครคือสิโขบเพราะว่าไอ้ดากมันย่อนๆ มีบ่ ฮะ
กันอยู่หา
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะกดกระดิ่งนำจะได้บ่พลาดชมคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ นี่อันนี้คอยว่าสิมี
เป็นทางเขาสาร
นี่อันนี้ อันนี้ว่าสิคืออยู่นี่ นั่นโอ้ยเขาทานกับทางมัน
โอ้ยอันนี้มันบ่ หวดมันบ่ได้ดังใจอันหวดมันหุบขวดมัน สิข้างแน่บ่ข้างแน่
หัวมันอ่อน นั่นไงนั่นไงนั่นไงคุกโขบโขบอยู่นั่นด้วยห้างนี่สุดยอดแล้ว ยังบวชเด้ยังบวชเด้เพราะว่าดากมันหย่อยอยู่
อืมหลายอยู่โอ้ยเสียใจหวดเด้
เจ้าแห้งพันมันแห้งจ่อมเข่านั่นเออ โอ้ยหวดก็บ่เป็นใจ
หมดมันเข่าเรามันก็ได้ของใหม่จักเทื่อ
สุดยอดเลย เอาไตออกไป เออเออเออ โอ้ย โอ้ได้เป็นจานเลยอะเนี่ย แล้วแรงแล้วค่ะนี่เก็บผักติ๋วไว้แกงใส่เนาะบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่บ่ถิ่มกันเด้อค่ะ ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้กันด้วยดีเสมอมาเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ